ไงริชาร์ดถึงเวลาในลงสนามแล้วนะ รีบๆไปกับฉันได้แล้ว
คุณเจ้าของช่องครับ จะเล่นผมได้จริงเหรอ
อืมอย่ามาดูถูกกันนะ เห็นอย่างเนี้ยฉันก็เมนมาแล้วทุกคนเกือบทั้งคฤหาสน์เลยนะ เล่นนายคนเดียวเนี่ยก็คงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม เอาละค่ะก็ต้องขอสวัสดีทุกผู้มีเกียรติและผู้ติดตามที่น่ารักของเราทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิว skin The Series กันเช่นเคยค่ะ และ skin ทองที่เราจะหยิบมารีวิวในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับริชาร์ดที่เป็นเซอร์ใหม่เข้าสู่คฤหาสน์นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเห็นว่ามาแล้วเนี่ยทุกคนกรี๊ดแตกเพราะความหล่อของพี่แกเลยใช่ไหมแต่ว่า skin ทองออกมาแล้วเนี่ยคือตอนแรกอะจินตนาการว่าจะเป็นอัศวินในเงามืดแบบเอ่อยุคเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบขี่ม้ามันอย่างเท่ระเบิดอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอืมไม่เป็นไรหรอกแต่ก็ช่างเถอะค่ะ แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้มาแล้วนะ นี่เลยให้หลานขอนำเหนอสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเกม Identity V ขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund ใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปีแล้วนะคะ และที่สำคัญจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย จริงเหรอ ไงล่ะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจ add ไลน์ผู้ใช้บริการได้ที่ at gas top up อย่าลืม add กันด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up นะคะทุกคน skin สวยๆมีคุณภาพแบบนี้ก็ต้องคู่กับร้านเติมเกมคุณภาพจริงไหม ถ้าทุกคนสนใจกันแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ กดเลยจะได้มาสนุกด้วยกันนะ เอาละค่ะ เปิดสตาร์ทเกมมาที่ไชน่าทาวน์นะคะโห หน้าตาผมเหมือนคนชอบแบบนี้ใช่ไหมทำไมสุ่มให้บ่อยจังเลย แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะ มันก็ไม่ได้ทำให้ skin นี้ดู drop ไปเท่าไหร่เนาะโอเค เรามากับ เอส ที Kraken นะคะในวันนี้แล้ว ก็ต้องขอขอบคุณ ไอ ดี ของคุณบูเหมือนเดิมเลยนะคะไอ้เต้าคนน่ารักอีกแล้วนะ โอเค ปั่นไฟกันไปก่อนนะคะแอร์ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นตัวละครที่ปั่นค่อนข้างช้านะคะ มีคนถามมาหลังมาเยอะว่าพี่คะเมื่อไหร่พี่จะสอนผมเล่นอัศวินสักที อ๋อ น้องคะพี่อัดเอ่ออันเนี้ยเสร็จปุ๊บพี่ก็ไปอัดฮันอีกตัวหนึ่งต่อค่ะ ก็เลยช้าขออภัยด้วยนะ โอเค ตัวละครนี้นะคะ ทุกคนเล่นคล้ายๆน้ำหอมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนปั่นตรงนี้นะ เพราะว่านางเป็นตัวปั่นเนาะ ปั่นตรงนี้แหละดีแล้วนะคะ hunter น่าจะเกิดฝั่งนู้นนะคะ เป็นแมรี่ด้วยนะ เดี๋ยวเรารอตรงนี้อ่ามันปลดนิดนึง อ่ะปลดพอดีเลย การเล่นคล้ายน้ำหอมค่ะ แต่ว่ามันก็คล้ายๆการที่เอ่อเราต้องเดาใจ hunter ด้วยเหมือนกันนะคะ มันสนุกแค่ตรงนี้แหละค่ะ แต่มันก็ดูไม่ยากนะ คือเช่น ให้เป็นตัวเดินตีอย่างเช่นมิชิโกะหรืออะไรอย่างเงี้ยเดาง่ายมากว่าเราจะใช้ skill เสริมหรือว่าจะใช้เป็น skill ปกตินะคะ มันจะให้เราเลือกอยู่สองอย่างเท่านั้นค่ะทุกคนก็คือเอ่อ hunter เนี่ยจะใช้ skill เสริม เช่นกระจกผีเสื้อ หรือว่าจะใช้การโจมตีปกติก็คือการตีปกติเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นพัดมีดหรือว่าดาบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเราทายถูกเนี่ย hunter จะถูกสถานะใบ้หรือว่าบางทีก็จะ stun ค่อนข้างที่จะนานเลยนะคะ ทุกคนถือว่าใช้ได้ดี แล้วก็เป็นตัวกึ่งกึ่งจูกึ่งช่วยด้วยนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยสามารถไปช่วยเพื่อนโดยที่เราไม่ต้องถึงเก้าอี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าอยู่ในระยะที่พอเหมาะนะ และเพื่อนก็จะได้เกราะด้วยเช่นกันค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะ ถ้าเกิดว่าเข้าใจ skill แล้วนะ มันค่อนข้างเล่นง่ายเลยค่ะ แต่ตอนนี้ต้องให้เพื่อนไปดึงนะ เพราะว่าเราอยู่ไกลมากเลยค่ะ เอาไว้ เอ่อ อ้าวอ๋อเสกกระจกมาไม่ถึงแล้วแต่มันเดินมาเลยว่ะแต่มันเดินมาเลยอ่ะ มันจะไปหาใครอ่ะ น่าจะไปหานักจิตวิทยานะ เพราะว่า hunter มันเดินไปฝั่งนู้นอ่ะ หรือไม่ก็กลับไปเฝ้าเก้าอี้ค่ะ แต่มัน mark เราไง มันก็เลยอ่าเสกกระจกมาหาเราไงใช่ไหมริชาร์ด ตอนนี้ริชาร์ดก็คือแบบว่าปั่นไฟมากเพราะว่าดูสิคะ มันปั่นค่อนข้างช้านะ ตัวละครนี้ปั่นค่อนข้างช้าค่ะ เพื่อนขายเฟสแล้วสินะ โอเค ดึงได้ไหมอ้าว เรียบร้อยนะคะ โดนไปอีกหนึ่งดอก <laughs> โอ้ยเอ็นดูเวอร์เดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปซับเครื่องอื่นกันต่อเนาะ ดูเหมือนว่านักจิตเนี่ยเขาจะยังปั่นไม่ อ๋อ เรียบร้อยแล้ว โอเคได้เลย เอ่อ ห้องวีอยู่ฝั่งนู้น ดีนะเขาไม่เอาลงห้องวีเมื่อกี้ อืม ตัวนี้ hunter อยู่ไหนอะถ้า hunter มาหาเราเนี่ยเราจุกได้นะคะ บอกเลยว่าเล่นได้ เราเราเล่นริชาร์ดได้แล้วจริงๆนะ พอเล่นเสร็จแล้วเข้ามือจ้าจ้าบอกเลยเปิดตัว main ใหม่อีกแล้วนะคะ เอฟ ซี บอกอีกแล้วเหรอ ใช่ อีกแล้วจ้า คือ main main ตัวละครไหนมาใหม่นะคะ เอาทุกตัวเลยจริงๆค่ะ แหม ตัวนี้เป็นไม้แตกแล้วด้วยนะ โอ้ยปั่นอีกเครื่องหนึ่งคือฉันเนี่ยเล่นตัวช่วยนะทำไมฉันเล่นเหมือนตัวปั่นเลยล่ะเนี่ย อืม เมื่อผมทักปุ๊บ hunter ก็มาหาผมเลย เดี๋ยว ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ก็เครื่องไม่ขาดนะ ถ้า hunter มาไล่เราเราก็ยื้อได้อยู่พอสมควรเพราะเราไม่เจ็บด้วย hunter จะเอายังไงคะ hunter นี่กระจกไหม กระจกชึบ ใบนะใบนะ เรียบร้อย เมื่อกี้เราทำการใบ hunter นะคะทุกคนเพราะว่าเราทายถูกด้วย อ๋อไม่ถูกนี่หว่า ผิดผิดผิดโอเค ไม่เป็นไรเอาใหม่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  นางเสียกระจกแล้วค่ะ ตอนนี้เดาง่ายละ นางต้องโจมตีปกติแน่นอนค่ะ ถ้าโจมตีปกตินี่ง่ายนะ บอกเลยง่ายจัด มาเปล่า ถ้าถ้านางมี blink อะน่ากลัวอยู่ อืมจริงๆเราก็ยังไม่รู้ skill ของริชาร์ดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่พอเล่นได้อยู่แหละ ค่อนข้างเล่นง่ายนะ เพราะว่าตัวละครนี้เนี่ย ตอนที่เราเป็น hunter แล้วไปเจอเนี่ยเว้ย โคตรแบบ มันใช่ใช่มันใช่ เดา เออโจมตีปกติเรียบร้อย การโจมตีถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเลือกถูกนะคะ เราจะได้ speed ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฟึบเรียบร้อย โอเค ตอนนี้เราเหลือแค่ดาบอยู่ชิ้นเดียวเท่านั้นค่ะ อืม เครื่องเตรียมหรือยังนะ ไม่มีใครส่งบอกเลยอะเดี๋ยวเขาส่งบอกแล้วเราไม่เห็นเองวะ เออเครื่องไหนเตรียมอะอ้าวพังเครื่องเหรอ โอ้ไม่นะ ต้องเปิดเครื่องใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย เออเออจะว่าไปแล้วเนี่ย skin นี้กับสัตว์เลี้ยงนี่คล้ายกันอยู่นะ โอเค ปั่นไป ถึงแม้ว่าเราจะปั่นช้านะคะ แต่ก็ปั่นไปเถอะค่ะมันก็ได้เหมือนกันแหละ เพราะตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงถอดรหัสไวแล้วนะคะ ตอนนี้ เอส ทรี คาเคนกับเพื่อนของเรานี่ก็คือไปสู้ตายกันอยู่ตรงนั้น ไม่เป็นไร เราปั่นได้ใช่ไหม ปั่นไป เราจิก จิกมัน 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 ตอนนี้คือถ้ามันมาเนี่ยเราสามารถจุกได้นะคะ ไม่ยาก ไม่ยากนะ โอเค ยังไงดีเพื่อน โอ้โห ลากมาอย่างนี้ ลากมาอย่างนี้ มีสิทธิ์ตายนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดประตูกันดีกว่าค่ะ เพราะเท่าที่จำได้เนี่ย อัศวินค่อนข้างเปิดประตูช้าใช่หรือเปล่านะ อือหือ อะไรกันวะเนี่ย อะไรเนี่ย เหมือนไม่ได้จู้กันเลย เหมือนวิ่งไล่จับกันมากกว่าดูสิ โอ้โห อืม ดูความหวานแหววของพวกเขาสิคะทุกคน โอ้โห หวานแหววมากเลย ตีกันดังป้าบเลยนะคะ แหม เอาละค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรามาเปิดประตูกันดีกว่านะ ไม่รู้ว่าเปิดประตูช้าหรือเร็วนะ โอ้ ก็ ก็ ก็ไม่ได้ช้ามากหรอกมั้ง มั้งอะนะ มั้ง มั้งอะนะ มันก็ยังเร็วกว่าเปิดประตูตอนเจออันวาก็แล้วกันนะ ปั่นไฟ ปั่น ไม่ใช่ปั่นไฟเปิดประตู เพื่อนฝั่งนั้นก็เปิดประตูอยู่ค่ะ โอเค เสียดายว่า เอ่อ สรรพคุณของเราไม่สามารถซับเพื่อนได้ขนาดนั้นนะ แต่เอาจริงก็ช่วยได้นะ เพราะเราสามารถดึงได้โดยที่ เอ่อ ไม่ถึงเก้าอี้ก็สามารถทำได้และเพื่อนได้เกราะด้วยนะคะ มาดีกว่า เราน่าจะพออ่าน hunter ได้นะคะ hunter น่าจะไปอีกประตูหนึ่งแน่นอน ชัวร์ เราว่าชัวร์ แน่นอน ประตูฝั่งนั้นเปิดแล้วค่ะ save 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 ค่ะ ริชาร์ด ริชาร์ด วิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหม ตอนนี้ทั้งตัวเราเนี่ยสีแดงขาวหมดเลยนะเนี่ย สัตว์เลี้ยงก็ด้วยนะคะ เครื่องประดับก็สีแดงขาวนะ เพื่อนออกไปแล้ว โอ้ย ตายแล้ว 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 นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ การช่วยเพื่อนจากระยะไกล เพื่อนจะได้เกราะด้วย เอาละนะ หนึ่ง สอง สาม ฟึบ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ เพื่อนได้เกราะแล้ว แต่เกราะมันจะอยู่ได้ประมาณห้าวินาทีนะคะ โอ้ไม่นะ ไม่นะ <laughs> ไม่นะ จริงๆแล้วเกราะเนี่ยสามารถดูได้จากด้านบนนะคะทุกคน ถ้าอยู่ด้านบนซ้ายเห็นไหมที่เป็น perk อะค่ะ มันจะมีวินาทีบอกอยู่นะ แต่ตอนนี้เราไม่ช่วยเพื่อนดีกว่านะคะ มันเสี่ยงเกินไปเนาะ โอเคไปไปไปจริงๆมันไปช่วยได้นะ แต่ว่ามันเสี่ยงเกินไปค่ะทุกคนเนี่ยนะ hunter เขาหมุนกระจกแล้วไม่เจอแล้ว เขาน่าจะเฝ้าเก้าอี้ยาวเลยอะไม่เป็นไรเราพาริชาร์ดออกประตูกันดีกว่าเนอะ ริชาร์ดจ๋า ริชาร์ดจ๋า โอ้โห เอ่อ ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าได้ skin ทองกันแล้วชอบกันไหม เขารู้สึกเฉยๆนะ แต่ว่าเขาชอบตัวละครริชาร์ดมากเลยอะสรรพคุณเล่นง่ายดีเวอร์ เล่นง่ายดีนะ ชอบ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  เอาละค่ะ เปิดมาด้วย skin ที่สองนะคะ ท่านเคาท์เทศกาลของพี่แจ็คนั่นเองค่ะ แต่ skin นี้เนี่ย หลายๆคนที่เป็น main แจ็คเนี่ยก็น่าจะชอบกันใช่ไหม แต่ขอโทษได้ไหมที่บางทีเนี่ยเราชอบเรียกว่า skin ชายแท้เล็บเจลอะเพราะว่า skin เนี้ยเล็บของพี่แจ็คอะมันเหมือนพลาสติกมากกว่าก็เลยชอบเรียกว่าเล็บเจลนะคะดูดิ เล็บมันโปร่งแสงนิดนึงยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะหล่อเท่เหมือนกันนะ skin นี้เนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะ ก็เคยเห็นโปสเตอร์พี่แกเนี่ยคู่กับ skin ไก่ชนของแมรี่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอืมวันนี้เนี่ยไม่ได้เล่นพี่แจ็คนานมากเลยตั้งแต่ skin เอ็ดเวิร์ดนะคะ ไม่รู้ว่ายังจะเล่นพี่แกได้อยู่หรือเปล่านะ พี่แกก็ไม่ค่อยจะเล่นยากหรอกใช่ไหม เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราอย่าเสียเวลากันเลยค่ะ เราพาพี่แกไปลงสนามดีกว่าเนาะ เปิดมาแล้วค่ะทุกคน skin ที่สองนะคะแหมเล่นผู้ล่าแล้วก็เจอ map เล็กๆนี่ก็ยิ้มเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยเราได้หมดนะคะ ขอแค่ skin เออไม่ใช่ขอแค่ map นั้นเนี่ยไม่แกง skin ก็พอแล้ว อย่างเช่นไชน่าทาวเนี่ยแสงมันทำให้ skin ดู drop ไปเลยอะไม่เป็นไร มาตาแรกเจอเป็นเอดา แหมมีเอดาแล้วก็เอมิลเลยนะ ไม่เป็นไร เราจะเป็นคนที่วางปิ๊บปิ๊บบ่อยหน่อยนะคะทุกคนฟรึบหนึ่งทีโอเคสวย เรียกดอฟฟินได้นะคะ ขออีกแผลหนึ่งแล้วกันแม่สาวคนสวยเรียบร้อย แหมจะวิ่งหนีไปไหนคะ เดี๋ยวเราจะไม่รีบตีพี่เขานะคะ เพราะว่าเราเนี่ย skill ปลดล็อกแน่นอนอยู่แล้ว แต่เราจะรอให้ดอฟฟินของเขาเนี่ยหมดก่อนค่ะ เวลาดึงออกมาจากเก้าอี้เนี่ยก็จะได้ซ้ำศพง่ายๆหน่อยนะ ยังไงแล้วเนี่ยไม้แรกเขาก็ล้มไวอยู่แล้วค่ะ ยังไงคะพี่ พี่จะเดินไปทำอะไร จริงๆ ถ้าเป็นเขาเนี่ยเขาเดินฉีกแล้วนะ แต่โอ้โห ดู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 ความเดินวนของเขาสิคะ ดูความวนเดินดอฟฟินหมดแล้ว งั้นฟาดแล้วนะฟรึบอ้าว ไม่โดน ไม่เป็นไรชาตีแล้วก็เสร็จแล้วค่ะคุณพี่ เรียบร้อยล้มไวอยู่นะเนี่ย โอเคปะจับไปนั่งกันเลยดีกว่า เราเอาเอฟเฟกต์ประดับอุ้มมานะคะ นี่ บอกเลยว่าไม่ได้ เอ็น ที อาร์ กันแต่อย่างใดนะคะ แต่ผมบอกเลยว่าผมลืมเปลี่ยนเท่านั้นแหละ <laughs> ลืมเปลี่ยนเท่านั้นแหละ โอเคปรับปีๆไว้ตรงนี้ฟรึบเอาละค่ะโซนไกลกันหน่อยดีกว่าเนาะโซนก่อนอันแน่ เอมิลหรือเปล่า นั่นมันเอมิลหรือเปล่านะ ได้ยินเสียงผู้ชายอยู่แถวนี้น่ะ เหรอสวัสดีค่ะ อันแน่ไปไหนคะคุณพี่ cancel ไปแล้วนะหนึ่งที cancel ของไปได้แล้วในมือนั่นเหลือแค่สองชิ้นใช่ไหม เรียบร้อยค่ะอ้าวมีคนเข้าไปดึงนะ โอ๊ยอย่าหมุนอย่าหมุนอย่าหมุนไม่ให้หมุนเลยโอเค ไปแต่เอาไปนั่งตรงนั้นกันค่ะจะได้ซ้ำศพเอด้าง่ายๆหน่อยนะเอด้านี่ไม่น่าซ้ำยากค่ะโอเค มีคนไปทางขวานะ ทางขวาก็ช่างเขาค่ะโอเคเอด้าอยู่ด้านหลังนี่เองแหละปักปีๆไปสักนิดนึงนะคะโอเค ไปไหนจ้าไปไหนจ้าเอด้าไปไหนแล้วอะทางขวาเอ้ยทางซ้ายสิเนี่ยนะคะไปทางซ้ายใช่ไหมนี่ไงฮัลโหลฮัลโหล baby เอ้า หมอกว่าวค่ะแต่มือไม่แต่มือไม่ว่าวนะได้อยู่โอเค phase สองยังอะ ยังทัน phase อยู่ใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราไปโซนไกลนะคะเขาก็เลยวิ่งเข้ามาช่วยกันทันแต่เครื่องไม่ทันแน่นอนจ้าโอเคปักเข้าไปอีกทีนึงเราบอกเลยนะคะถ้าเกิดว่าเราเล่นปิ๊บปิ๊บเนี่ยเราบอกเลยเราปักเราเราเราปักเอาไว้ทั่วราชอาณาจักรแน่นอนนะ แน่นอนชัวร์ชัวร์อืม ยังไงต่อดีคะ ยังไงต่อดีนะนั่นไงมีคนปั่นอยู่ตรงนู้นน่ะแต่เราไม่ชำนาญพอที่จะแบบปาหมอกข้ามแบบไงเข้าใจปะ โอเคเอด้าน่าจะตุยแย่แล้วนะคะเดี๋ยวซับเอมิลดีกว่าอ้าวฮิวเอมิลกันเสร็จแล้วด้วยอ่ะถ้าตรงนี้ไม่มีเดี๋ยวเราไปพังเครื่องเชื่อมก่อนนะคะถ้าตรงนี้ไม่มีเนี่ยมีอยู่ที่เดียวโอ้ยจะเสร็จแล้วด้วย มีอยู่ที่เดียวนะคะเครื่องตรงนั้นแหละค่ะทางขวานั่นน่ะปักไว้กันทางขวาตรงนี้แหละแน่นอนชัวร์ มีชัวร์นั่นไงเราเห็นออร่าแล้วค่ะเห็นไหมคืออ่าแบบเนี่ยโหลดไม่ทันนะคะทำให้ฉันเห็นแกซ่อนไปก็ไม่มิดหรอกนะเพราะว่าแบบเนี่ย แบบมันมันโป๊ะไปหมดแล้วยังไงดีจะไปไหนจ๊ะจะไปไหนนะจะข้ามมาโดนนะข้ามมาโดนนะคะคุณพี่ อย่าลืมสิคะว่าแจ็คเนี่ยหายตัวแล้วเดินไวขึ้นนะ มีคนจะไปถอนปิ๊บๆของฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไร เราก็โซนเครื่องไปตรงนั้นแหละ นางจะปั่นทันนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ยังไงก็นางก็ปั่นกันไม่ทันอยู่แล้วนะคะ เครื่องช้าอยู่แล้วค่ะ มาเลยจ้า วางตรงนี้นะจ๊ะ อ้าวน้ำหอมเหรอเนี่ย คิดว่าเป็นเอมิลซะอีกฟรึบมาค่ะคุณน้ำหอมคะ คุณน้ำหอมจะไปไหนล่ะคะ ไปไหนคะ ฉีดน้ำหอมไหม ฉีดไหม อ้าว มีไรหาดนี่นา แสดงว่าโดนล่าซื้อน้ำหอมบ่อยสินะ โดนล่าซื้อน้ำหอมบ่อยสินะ น้ำหอมเนี่ย อยู่ไปไหนคะ ไปไหนคะ เดิน เดินไวนะผม เดินไวนะครับ โอเค เดี๋ยวตามซับลูก้าไม่น่ายากค่ะ แต่ว่ามีคนไปอยู่ตรงนี้ฮันแหน่ไปไหนอะ เฮ้ย มีคนไปอยู่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอ แสดงว่าตรงนี้มีอยู่สองคนอย่างนั้นสินะ อยู่สองคนงั้นสินะเอาไม่โดน
หมอกว่าวขนาดนี้ผมจะชนะกี่โมง
ชนะได้แล้วกันน่ะ แหมอย่าดูถูกกันสิยะเอา ไม่ได้ดักไม้เลยนะไม่เขินเลย ว้าย ไม่นะ ไม่นะ จะไปไหนจ้าจะไปไหนจ้าไปไหนครับคุณพี่เอา อะไรอะ <laughs> ไปไหน ไปไหน อะไรวะเนี่ย นี่ผมมาเจออะไรครับเนี่ยเราปักอีกทีนึงนะคะ นี่เนี่ยปักไปตรงนี้แหละ ฮัลโหล Where are you going Where are you going ฮะ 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 อะไรเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยว เฟสเท่าไหร่ละ เฟสเท่าไหร่ละพี่ เฟสสุดท้ายยาก โอ้โห นี่ก็เชื่อมเก่งเหมือนโอ้โห โซนไม่ทันเลยตีนี้ ผมโซนไม่เคยทันเลย โอเค เจ็บกันหมดเลย ต้องฮิวกันก่อนแหละ ถ้าจะเข้าอ่ะ ปักทุกอย่างจริงๆ ปักทุกที่ ไปไหนปักทุกที่เลยจริงๆ โอเค ดู ดูทุกคนดูดิ ปิ๊บปิ๊บอยู่ปกระจุกรวมกันนะ ดูดิ เราว่าอยู่ตรงนั้นแน่นอนค่ะ อยู่กันสองคนชัวร์แน่นอนชัวร์นั่นไง ว่าแล้ว ว่าแล้ว ว่าแล้วชัวร์หิวน้ำหอมกันเหรอ หิวน้ำหอมกันเหรอ แล้วผมจะไปเล่นน้ำหอมทำไมล่ะ <laughs> งั้นผมจะไปเล่นน้ำหอมให้มันเสียเวลาทำไมล่ะ ผมก็เล่นลูก้าสิครับคุณน้องชายนี่ไง ถ้าเกิดว่าจะใช้ได้หัดกับแจ็คเนี่ยก็รบกวนใช้ได้หัดแล้วพุ่งเข้าหาหมอกนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณฮะ ฮะ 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 เขาน่าจะโลก เขาน่าจะโลกจัด เขาน่าจะโลกจะเอาเอาไม่โดน น่าจะโลกจัดเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ บอกเลยค่ะว่าพี่มีเวลาทั้งวันเลยนะ มีเวลาทั้งวันเลยนะ รอให้ลูก้าใช้ลูกเองกันไปก่อนนะคะ ฮัลโหล จะไปไหนคะ อุ้ยตรงนี้ยากนะเนี่ย สำหรับเขานี่ยากนะ สำหรับเมนแจ็คนี่ก็น่าจะง่ายอยู่นะ อะไรล่ะนั่นน่ะ อะไรล่ะนั่นน่ะ อะไร อะไร <laughs> อะไรเนี่ย ทำไมเขาลั่นกันในหากันบ่อยจังเลยอ่ะ โอเค ลุกกันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เข้าบ้านเล็กเหรอหืมเข้าบ้านเล็กเหรอ ไปไหนแล้วอ่ะหืม ออกซ้ายใช่ไหม ออกซ้ายไปนั่นแน่ ออกซ้ายเป็นอย่างนั้นเหรอคะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มจะหนีไปไหน กลับมาก่อนสิจ๊ะ กลับมาหายอดไซก่อนแน่ เราพูด เราพูดไม่ได้แล้วทำไมโอ๊ยเดี๋ยวเอา อะไรวะเนี่ย คือช่วงนี้เนี่ยไปฟังเพลงฮักมีฮักมีแบบของคารุเขาบ่อยไง แล้วก็มีประโยคนึงที่แบบว่าอะไรนะ คอยใจน้องเนี่ยอะไรนั่นน่ะ แล้วก็เลยติดมาเลย ติดมาเลยจ้า โอเค นั่งลงไปนะ นั่งตรงไปตรงนี้นะคะ คนสวย มานั่งตรงไปจ้า โอเค เรียบร้อย อีกคนนึงไม่ยอมแพ้ด้วยสินะ คลายไปไหนหรือเปล่าเนี่ย คือส่วนใหญ่เนี่ยฮะเซิร์ฟเวอร์เขาจะแบบชอบกดยอมแพ้กันนะคะ ถ้าไม่กดเนี่ยก็น่าจะแบบว่าเคยกดยอมแพ้ไปแล้ว หรือไม่ก็มีเหตุผลที่แบบอาจจะแบบหลุมอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปเช็คกันก่อนดีกว่านะอยู่ไหนวะ ฮะ เมื่อกี้ทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วคือปิ๊บปิ๊บไม่ทำงานด้วย เดี๋ยว ไม่สั่นเหรอ อ๋อ อยู่นี่ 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 ฟรึบ ขอใช้หมอกก่อน โอเค ไม่ยอมแพ้จริงๆใช่ไหมพ่อหนุ่ม ฉันต้องพาแกไปจริงๆใช่ไหม ฮะ พาไปตรงไปจริงๆใช่ไหมอ่ะเก้าอี้อยู่ตรงหน้าแล้วไป เก้าอี้อะ ซะงั้นแน่
เหนื่อยจริงๆเลยโว้ย
ขอโทษนะคะพ่อคุณ ถึงแม้พ่อคุณจะเล่นง่ายเนี่ย แต่ฉันก็ไม่ค่อยได้เล่นคุณนะเข้าใจไหม